ในหัวข้อนี้นะคะเรามาดูขั้นตอนการสร้าง website ใหม่ภายใน dreamweaver นะคะ เราจะเลือกคำสั่งจากเมนู Site ให้คุณคลิกที่เมนู Site เลือกคำสั่ง Manage Site นะคะ จะปรากฏ Dialog Box ของ Manage Site ขึ้นมาให้คลิกที่ปุ่ม New แล้วก็เลือก Site จะปรากฏ Dialog Box ของ Site Definition ให้คลิกที่แท็บ Basic เพื่อที่จะทำการสร้างตัว dreamweaver Site โดยการใช้ Wizard หรือใช้ตัวช่วย ซึ่งจะมีขั้นตอนอยู่ไม่กี่ขั้นตอนนะคะ ในขั้นตอนแรกนี้คุณต้องกำหนดตัวชื่อของ website ก่อน ซึ่งโปรแกรมจะแนะนำให้นะคะ example คือ my site ชื่อของ website ตรงนี้นะคะ เป็นการบอกให้รู้ว่าอ๋อ website ของเรานั้นชื่ออะไร คุณอาจจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ หรืออาจจะเป็นชื่อของตัว website จริงๆก็ได้นะคะ ก็คีย์ชื่อของ website ลงไปตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม next ในขั้นตอนที่สอง เขาให้เรากำหนดตัว Server Technology ก็คือคุณจะใช้ตัว Server Side Script นะคะ ที่ไหนนะคะ หรือใช้ตัว Server Script อะไรนั่นเอง อันนี้ให้เลือกเป็น No ก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนดสคริปต์อะไร คลิกที่ปุ่ม next ครั้งหนึ่ง ในขั้นตอนที่สามตรงนี้นะคะ เขาจะถามว่าเราต้องการทำงานนะคะ กับไฟล์นะคะ ระหว่างที่เราสร้างหรือออกแบบนั้นที่ไหน เราจะกำหนดนะคะตัว directory ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเป็นตำแหน่งที่เก็บตัว website ซึ่งตอนนี้นะคะ path ของ directory จะเป็นที่ my document แล้วก็ my home page ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเก็บไว้ที่ root ของตัว drive C คุณก็ลบข้อความตรงนี้ออกนะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนเป็น c colon backslash my home page แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการเตรียม home page นะคะ โดยการสร้างโฟลเดอร์ไว้แล้ว คุณอาจจะคลิกที่ปุ่ม browse for file ตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่คุณได้สร้างเอาไว้นะคะว่าอ๋อคุณมีการสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ไหน เช่น สมมติว่าคุณสร้างโฟลเดอร์ชื่อ my site ไว้ คุณก็ไปคลิกที่ชื่อโฟลเดอร์นี้ เพื่อที่จะเลือกเป็นที่เก็บไฟล์ของ dreamweaver Site นั่นเองนะคะ หรือคุณจะสร้างตัวโฟลเดอร์ใหม่ก็คลิกที่ปุ่ม New Folder ตรงนี้ก็ได้ เราจะขอ cancel ไปนะคะ ถ้าเกิดว่าในนี้คุณกำหนดไปว่า c colon backslash my home page โปรแกรมก็จะไปสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า my home page นะคะ ที่เป็นชื่อ website ของคุณไว้ที่ drive C จากนั้น next ไปที่ขั้นตอนต่อไป ในขั้นตอนนี้นะคะ เขาจะให้เรากำหนดว่าเราจะติดต่อกับตัว Remote Server อย่างไรนะคะ การติดต่อกับ Remote Server ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นตัว เอฟ ที พี แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีตัว Remote Server นะคะ เพราะฉะนั้นให้เลือกเป็น None นะคะ ก็คือยังไม่กำหนดตัว Remote Server จากนั้นคลิกไปที่ขั้นตอนสุดท้าย โปรแกรมจะสรุปรายละเอียดให้ดูนะคะว่าตัว local info นะคะ Site name ของคุณชื่อ my home page local root folder คือ c colon backslash my home page นะคะ เมื่อทุกอย่างถูกต้องแล้ว คุณสามารถคลิกที่ปุ่ม Done นะคะ เพื่อสิ้นสุดการสร้าง จะปรากฏชื่อ website ของคุณขึ้นมาใน Dialog Box ของ Manage Site แล้วนะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Done ค่ะ คุณจะได้ website ขึ้นมาหนึ่ง website ทางด้านขวามือจากตัว Panel File หากไม่ปรากฏ Panel File นะคะ ให้คุณคลิกที่เมนู Windows แล้วเลือก Panel File ขึ้นมา ที่ Panel File ตรงนี้จะปรากฏชื่อของตัว website เป็นรูปโฟลเดอร์สีเขียวนะคะ ก็คือ My Home Page เพื่อที่จะเป็นที่ที่ใช้รวบรวมไฟล์ต่างๆ ของคุณที่อยู่ภายใน website นั่นเอง